โอ้โหคันไหนเหมือนของป๊าป๊า
อันนี้
อันนี้เหมือนของป๊าป๊าเลยเนี่ยป๊าดูสิ โอ้แล้วอันไหนเหมือนของลุงบุ๊ก
อันนี้
เออคันนี้ชื่อรุ่นอะไร
นุ่น
มูอะไร มูเซอร์อะไร
จอดี้
มูเซอราโก
ชา โตโต้
แล้วคันนี้
น้ำบก
แรมโบฮูราคาน
น้ำอู
ลาคาน
อาหาร
yes คันนี้มูเซราโก
อันนี้ชูบัง
โอ้
ไป
ลุงบุ๊กซื้อมาให้นะ หาไปเล่นด้วยกันเลยสองคันสีเดียวกันเลย
ให้ชูมา
ลุงบุ๊กซื้อมาฝาก อันนี้ป๊าป๊าซื้อมา แลมโบฮูราคาน ใช่ มูเซราโก ใช่มูเซ มูเซราโก ใช่ มูเซราโก กับฮูราคาน โอ้ ฮะ มูเซราโก รถของอาบุ๊ก แล้วรถของป๊าป๊ารุ่นอะไร แลมโบอะไร ฮูราคาน
ห้า เราอยู่ห้า อันนี้ชื่ออะไร
อันนั้นชื่อ แลมโบ มูเซราโก
ว้า
ยากไหม มูเซราโก
ยาก
ยาก ของป๊าป๊าเรียกง่ายกว่า ฮูลาเคน พูดสิฮูลาเคน ฮูฮูราเคน โอ้โห เออฮูราคาน มาจากอิตาลี เป็นชื่อของกระทิง มีกระทิงตัวหนึ่งอยู่ที่อิตาลีมันดุมากเลยเขาเลยให้มันชื่อว่า ฮูราคัน
ว้า ตาอยู่ไหน
อะไรอยู่ไหนนะลูก
ตาคิว อยู่ไหน
ฮะ
ตาคิง
กระทิงเหรอกระทิงอยู่หน้ารถไง ดูซิว่ามันมีป่ะที่หน้ารถอะมีป่ะ นี่
ข้างหลังมีเปล่า
นี่ ข้างหลังมีเปล่าข้างหลังไม่น่ามีนะ ข้างหลังไม่มีลูก
ข้างหน้า
ใช่นี่ข้างหน้าอยู่นี่นี่กระทิงอยู่นี่ โอ้ใส่มะนาวด้วยที่ข้าวเราอ่ะ
ดูดิ
ตากินมะนาว
อ๋อจะกินมะนาว
กิน
อือหือไม่เปรี้ยวอ่ะ
กินไอ
เด็กที่ง่วงนอนไปไหนแล้วยาย
เปรี้ยวไหม เปรี้ยว
ตื่นแล้ว
เห็นของกินนี่หายเลย
เปรี้ยวถึงจะเด็ดใช่ไหม
ตาใจ
งง
อ๋อบีบใส่จานข้าว
เออ
อ่ะ
โอ้โห
ไอ
อุ้ย
อ่ะ
ไอ
เอามาอ่ะ โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วอ่ะไทก้ากินเองเลย
โอ้โหมะนาวเยอะมากเลยมันบีบใส่
อ่ะ เอาวางไว้ อ่ะอ่ะ
ก็จะเล่น
ทำ อ่ะทำมาเลย
พูดดีๆไทก้า
แล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเรากลับไปเล่นฟิตเนสกัน
อุ้ยจริงเหรอ
อยากมีกล้ามเหมือนเดอะฮักใช่ป่ะล่ะมีเส้นเลือดอ่ะ อยากมีเส้นเลือดใช่ไหม เออแล้วก็ว่ายน้ำด้วย แล้วก็ไปว่ายน้ำกันนะ
อ่ะเขาดูกล้ากินข้าวเลย อิ่มแล้วเหรอพูดดีๆพูดดีๆก่อนอิ่มยัง
อิ่มแล้วไปเล่นแล้ว
ไปเล่นอะไรไปเล่นอะไร
ไปเล่น
บาปยัง
ฟิตเนส
จะไปเล่นฟิตเนสอ๋อ
กินข้าวไปจิ๋วเดียวเอง
จะได้มีกล้ามเหรอใช่ไหม จะเล่นท่าอะไรบอกไหมโหนบาร์ได้ทำไงโหนบาร์ทำไงทำให้ดูดิ โหนบาร์แบบพี่เจอ่ะ
เย็นเย็น
ทำไงนะ
ขึ้น
อยากเอา
ทำงี้ทำงี้ทำงี้โหนบาร์ทำนี้ โหนบาร์
ไปเล่น
อ่ะอีกทำได้ไหม
ไม่
โอ้ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่เล่น
เออไปเล่นไปเล่น
เอาน้ำเปล่ามาป่ะน่ะ
จิ๋วมีน้ำ
ไม่เล่น
เอากินน้ำอะไร
น้ำส้ม
ส้มเหรอ
ฟิตเน
กล้า
ส
อุ้ย
จะไปเล่นฟิตเนสโอเคไป
ดูดิก็มีน้ำส้ม
มีน้ำส้ม
ฟิตเนสไป
ไปฟิตเนส
ไปไปฟิตเนส
กล้ากินเปล่า
อ่ะแล้วไม่กินเฟรนช์ฟรายแล้วเหรอ
ไม่กินเฟรนช์ฟรายกับน้ำส้มเหรอ โอ้ยอดเลยดิถ้ากลับบ้านอ่ะ
เอาชุ่ม
เอาน้ำส้มเอาน้ำส้ม
ชุ่มชุ่ม
เดี๋ยวเอา ข้าวกลับบ้านก็ได้
เอาชุ่มชุ่ม
โอเค
รอรอก่อน
นี่เป็นไปตัว
เอาชุ่ม
ขอจานจานเท
กัน
เอาชุ่มอยาก
ข้าวใส่ในจานข้าวให้หน่อย
ได้เลยเอาส้มที่ไหน
เอาชุ่ม
ดูแล้วครับแป๊บนึง
กัด
เอาชุ่ม
นะ
กัด
อ่ารอก่อนรอก่อนนับนับหนึ่งถึงห้านะ
เอาชุ่ม
นับหนึ่งถึงสิบเลยดีกว่าหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ดแปดเก้า
เก่งมาก มาแล้ว
มาหนูดีเอาแก้วแก้วหนูดีเหรอคะ มันมีน้ำเปล่าอยู่
ไม่เป็นไรกินไอ้นี่ไปเลย
เลยตามป๊ามาเลย ได้เลย
เอา
เดินเล่นกันดีกว่าไปเดินไปตรงนู้นไหมตรงหินตรงนู้นน่ะไปลุยลุย จุกู เมื่อกี้ไทก้ากินข้าวกับอะไรอะลูก เมื่อกี้ไท
ป๊า คุณ
อุ้ยขึ้นไปยืนได้เลยเหรอ ไหวเหรอเอาก้อนเล็กก่อนไหม เอาก้อนเล็กก่อนอ่ะก้อนจิ๋วนี่ก่อน
อะไร
เอานั่งได้เหรอ นั่งได้ โอ้เมื่อกี้ไทก้ากินข้าวกับอะไรลูก
เห็ดด้วย
เผ็ดเหรอ เห็ดเหรอ อ๋อ เห็ดสีอะไร
เห็ดสีดำ
เห็ดสีดำแล้วมีอะไรสีดำอีก มีสาหร่ายไหมมีสาหร่ายปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีสาหร่ายด้วย
โอ้ใช่ จะออกไปเหรอ ออกไปเปล่า หรือให้ป๊าไปรอตรงนู้น ให้ป๊าเดินมารอตรงนี้ไหม โอ้มีหินสีขาว
บน ที่หา ออก ออก
ออกไปเหรอต้องออกประตูอยู่นู่นประตูอยู่ข้างหลัง ประตูอยู่นู่นนู่นนู่นไป
ไป
ไปหมามีเรียกแล้วไป
ไปเก็บ อีกจ้ะ
เดี๋ยวป๊าเปิดประตูให้ ไทก้าต้องถอยหลังก่อนอืมเชิญครับ
มันมีเยอะจ้า
โอ้ตามเฮียก้าไปเลย ยืนเล็มวิท